เครื่องเข้าเล่มสันห่วงกระดูกงู VISION SD-1501A21 ตัวเครื่องผลิตจากเหล็กคุณภาพดี แข็งแรง และทนทานต่อการใช้งาน สามารถเข้าเล่มสันห่วงกระดูกงูที่มีความหนาสูงสุดถึง 380 แผ่น และสามารถเข้าเล่มหนังสือที่มีขนาดใหญ่สุดถึงขนาดกระดาษ A4 ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้าน ภายในออฟฟิศขนาดเล็กถึงขนาดกลาง หรือร้านค้าถ่ายเอกสารขนาดเล็กถึงขนาดกลาง สามารถปรับฉากกั้นหน้ากระดาษได้อย่างอิสระ สามารถเว้นใบมีดรูเจาะได้เพื่อความยืดหยุ่นต่อการใช้งาน มีถาดรองรับเศษกระดาษเจาะ สามารถปรับความลึกของรูเจาะได้หลายระดับ และทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติเด่นของเครื่องเข้าเล่ม SW1501A21